สวัสดีครับเด็กๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ปกครองรวมทั้งผู้ที่มีความสนใจในคณิตศาสตร์ทุกๆท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพบกับครูต้อมในช่วงของติวคณิตวันละข้อสอบเข้าม หนึ่งนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์สสวทปีหกสี่เหมือนเดิมนะครับอ่าปีนี้มีโจทย์ ปกติสสวทจะมีโจทย์อยู่หลังๆเนี่ยก็สามสิบข้อนะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจที่ ก็ต้องบอกว่าโจทย์ลักษณะเนี้ย คล้ายๆนะคล้ายๆแต่อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวคล้ายๆโจทย์ของ จุฬาภรณ์เออต้องบอกอย่างนี้บางปีนะเออบางปีคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นลองฝึกทำดูนะครับโจทย์ประเภทนี้นะ โจทย์บอกว่าอย่างนี้ลูก กำหนดให้ A และ B เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะเน้นย้ำนะ A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะลูกนะ A กับ B ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นจำนวนเฉพาะที่สอดคล้องกับเงื่อนไขทั้งหมดสามข้อ ข้อที่หนึ่งคือ A เนี่ยจะต้องน้อยกว่า B นะ A ต้องเป็นตัวน้อย B ต้องเป็นตัวมาก ข้อที่สองตัวนี้สำคัญ สามพันสาม หารด้วย A และ B ได้อย่างลงตัว ถ้าเอา สามพันสาม เป็นตัวตั้ง จะต้องสามารถหารด้วย A และ B โดยที่ A กับ B เป็นตัวหารได้อย่างลงตัว แปลว่าอะไรเอ่ยประโยคนี้ ประโยคนี้เนี่ยแปลว่า A กับ B เนี่ยนะเออ A กับ B เนี่ยนะจะต้องเป็น ตัวประกอบของ สามพันสาม แน่นอนนะประโยคนี้เลยนะถ้าบอกว่าเอา สามพันสาม ตั้งหารด้วย A กับ B ลงตัวเนี่ยแปลว่า A กับ B เป็นนะ ตัวประกอบนะ ของ สามพันสาม นะแสดงว่ามันต้องเป็นตัวประกอบของ สามพันสาม ก็ค่อยๆแยกมาเฮ้ย สามพันสาม เนี่ยแยกได้เป็น อะไร คูณกันได้บ้างเออ อ่ะ สามพันสาม นะเออก็ไปนั่งทดเลขดูเอ๊ะแยกได้เป็นอะไรคูณกันเนาะอ่ะ แน่ๆเลยเนี่ยแยกได้เป็นสามคูณด้วย หนึ่งพันเอ็ด เออ หนึ่งพันเอ็ด หนึ่งพันเอ็ด เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ หนึ่งพันเอ็ด เนี่ยมันสามารถหารด้วยเลขอื่นๆได้อย่างลงตัวอีกนะ สามารถหารด้วยเจ็ดได้อย่างลงตัว นะเจ็ด คูณอะไรได้ หนึ่งพันเอ็ด ก็คูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ คูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบสาม และหนึ่งร้อยสี่สิบสามก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะหนึ่งร้อยสี่สิบสามสามารถแยกได้อีก แยกได้เป็นอ่าแยกได้เป็น สิบเอ็ด คูณด้วย สิบสาม อ่า เพราะฉะนั้น สามพันสามร้อย เนี่ยก็จะมีตัวประกอบทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวคือ สาม เจ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะ นั่นหมายความว่า A กับ B เนี่ย จะต้องเป็นตัวเลข สอง ตัวใด สอง ตัวหนึ่งในทั้งหมด สี่ ตัวนี้แน่นอน เออ หลายๆคนก็นะ ก็ถ้ามีตัวเลขแค่ สี่ ตัว เออ A บวก B เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็ไปทยอยไล่บวกเอาเลย เออ มันอาจจะเป็นตัว สอง ตัวใด สอง ตัวหนึ่งในนี้นะ แล้วก็ลองเลือกเลือกคำตอบดูนะ ถ้าจะเดานะ แต่ถ้าไม่เดา เราก็มาดูตัวถัดมานะ โจทย์บอกว่านะ เงื่อนไขที่สาม เอา สาม คูณ A แล้วบวก หนึ่ง เนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของ B หรือ B คูณสอง เออ ทีนี้จากความรู้เรื่องสมการนิดหนึ่งลูก สอง คูณ B อยู่ใช่ไหม ครูอยากได้ B เฉยๆ ครูก็ย้าย สอง ไปหารจะได้เป็น สาม คูณ A แล้วบวก หนึ่ง หารทั้งหมดด้วยเลข สอง เนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับ B ลูก เออ แล้วอย่าลืมเงื่อนไขนะ A ต้องน้อยกว่า B เออ A ต้องน้อยกว่า B ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า A กับ B มันจะเป็นเท่าไหร่ แต่มันต้องสอดคล้องกันด้วยสมการตัวนี้ และขอบเขตของ A กับ B ก็มีแค่ เลขทั้งหมดนะ เลขทั้งหมด สี่ ตัวนี้แค่นั้นเอง อ่ะ ทีนี้ก็ทดลองเลย ครูก็เริ่มลองแทนค่าดูนะ ลองแทนค่านะ แทน A อ่ะ เลือก A ตัวที่น้อยๆ แทนค่าไปก่อน แทน A เป็น สาม หลายๆคนก็จะบอกครูแล้วต้องแทนทั้งหมดเลยเหรอ ซึ่งถ้าเอาจริงๆอ่ะ เราก็ต้องแทนทั้งหมดแหละ แต่ทีนี้พอแทนไปแล้วปุ๊บเนี่ย พอไปเจอที่เลขสองตัวแล้วมันสอดคล้องกันเมื่อไหร่ก็จบแค่นั้นนะ ถ้าแทน A เป็นสามปุ๊บเนี่ยนะ อ่ะ ลองคิดเลขดู สามคูณสามตรงเนี้ยได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบหารสองเท่ากับ B แปลว่า B ของเราเป็นห้า หลายๆคนก็จะบอก อ้าว งั้น A เป็นสาม B เป็นห้า บวกกันได้แปด ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไร A เป็นสามเนี่ย มันเป็นตัวประกอบของ สามพันสามร้อย อยู่ในเงื่อนไขที่สองจริง แต่ B เป็นห้าเนี่ย มันไม่มีนะ เออ มันไม่มีในเงื่อนไขนะ เพราะฉะนั้นเคสนี้นะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ก็ไล่ไปเคสถัดไป ลองแทนค่าถัดไป แทน A นะ A สามไปแล้วลองแทน A เป็นเจ็ดดิเดี๋ยวเจ็ด แทนเจ็ดปุ๊บได้อะไร เจ็ดไปแทนเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง B จะต้องเป็นยี่สิบสองหารสอง เพราะฉะนั้น B จะมีค่าเป็นสิบเอ็ด ซึ่งกรณีนี้ A เป็นเจ็ด B เป็นสิบเอ็ด ทั้ง A และ B ที่ได้มาเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขที่สองคือเป็นตัวประกอบของ สามพันสามร้อย ทั้งคู่ และก็ตรงตามเงื่อนไขที่หนึ่งด้วยว่า A เนี่ยน้อยกว่า B นะ ด้วย ดังนั้นจริงๆเราสามารถที่จะตอบได้เลยว่า A ของเราเนี่ยก็มีค่าเป็นเจ็ดแหละ และก็ B มีค่าเป็นสิบเอ็ดแหละ สิ่งที่โจทย์ถามถามอะไรถาม A บวก B เพราะฉะนั้น A บวก B เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับเจ็ดบวกสิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนั่นเองข้อนี้นะ เอาเจ็ดกับสิบเอ็ดบวกกันก็ได้เป็นสิบแปด ก็จะเป็นคำตอบของ คำถามข้อนี้ จริงๆเราสามารถแทนค่าเพื่อที่จะดูค่าถัดไปก็ได้นะ หนูลองเอาสิบเอ็ดเข้าไปแทนนะ สิบเอ็ดคูณสามเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งจะได้เป็นสามสิบสี่ นะสามสิบสี่หารสองได้เป็นสิบเจ็ดเราจะพบว่าถ้า A นะ เป็นสิบเอ็ดหนูจะได้ B เป็น สิบเจ็ดซึ่งมันไม่มีอยู่ในเงื่อนไขไงค่า B สิบเจ็ดเนี่ย A มีจริงแต่ B ไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแทนสิบสามแล้วลูก เพราะอะไร โจทย์บอกว่า A ต้องน้อยกว่า B ถ้าหนูแทน A ที่เป็นสิบสามซึ่งมันเป็นตัวที่มากที่สุดในขอบเขตแล้ว เออผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ได้อะไรที่มัน เออ มันได้เป็นตัวเลขแหละแต่ว่าตัวเลขที่ได้มันจะไม่ได้อะไรที่อยู่ในขอบเขตแหละ เพราะฉะนั้น เราสามารถตอบได้เลยว่า A เป็น เจ็ดแล้วก็ B เป็นสิบเอ็ดรวมกันก็ได้เป็น สิบแปดนะข้อนี้ก็ตอบสิบแปดไป นะโอเคนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยแล้วกันแล้วก็เจอกันใหม่ในข้อถัดไปในคลิปถัดไปอ่าสำหรับคลิปนี้ข้อนี้สวัสดีครับ